นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรม แห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อกัณหาสุขกาโม ประธานในพิธี กราบขอโอกาสพระมหาเถระพระเถรานุเถระ ตลอดถึงเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ขอความเจริญในธรรม ความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่คณะ พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน พวกเราเอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบายนะฮะ วันนี้ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมา เป็นประธานข้าราชการ ทหารตำรวจ แพทย์พยาบาลพ่อค้าประชาชน คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันร่วมทำบุญอาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน บูชาคุณพระพุทธศาสนา เทิดพระเกียรติสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชของชาติไทยทุกพระองค์ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย สู่มรรคผลพระนิพพาน สู่พระสัมมาสัมโพธิญาณ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแห่งนี้ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อกัณหาสุขกาโม ประธานสงฆ์วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ได้เมตตาเป็นประธานก่อสร้างอาคารแห่งนี้ขึ้น เริ่มดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหา พุทธศักราช 2558 เป็นต้นมา และเมื่อวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 59 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์ เนื่องด้วยจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ รองจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นประตูสู่ภาคอีสาน จากการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและก็สังคม ส่งผลให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ สังคมการขนส่ง แล้วก็การแพทย์ของภาคอีสาน จากการจราจรแล้วก็การขนส่งต่างๆที่ต้องผ่านจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ มีปริมาณมากขึ้น จึงเป็นทำให้มีสาเหตุอัตราการเกิดอุบัติเหตุ ทางจราจรมากขึ้น แล้วก็สถิติสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ความคาดหวังของสังคมที่มีต่อโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ในฐานะที่เป็นที่พึ่งสุดท้าย ของชาวอีสาน จึงได้จัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ จังหวัดใกล้เคียง เพราะว่าเพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วยที่ส่งต่อมาจากภาคอีสาน ลดระยะเวลาการรักษาแล้วก็ผ่าตัดฉุกเฉิน ทำให้ประชาชนที่เจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มมากขึ้น อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลนคร มหาราชนครราชสีมาแห่งนี้ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ700 ล้านบาท เกิดมาจากบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อกัณหาสุขกาโม ซึ่งเป็นประธานในการดำเนินการก่อสร้าง แล้วก็ความเสียสละของทุกภาคส่วน ด้วยความสมัครสมานสามัคคีร่วมกันสร้าง เป็นเวลาประมาณ5 ปี โดยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินแม้แต่บาทเดียว วันนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นอย่างงดงาม มาจากความสมัครสมานสามัคคีของทุกฝ่าย ที่มีส่วนร่วมในการสร้างอาคารแห่งนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ บริบูรณ์ ด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใส ไม่มีนอกไม่มีใน ไม่มีเบื้องหน้าไม่มีเบื้องหลัง เพราะว่าทุกคนช่วยกันทำ ด้วยจิตใจที่เสียสละ เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมเป็นที่ตั้งโดยแท้ ประเทศไทยเราถ้ามาช่วยกันเสียสละเพื่อส่วนรวม จะเกิดประโยชน์มหาศาล เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเกิดจากความสมัครสมานสามัคคี ความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เช่น ถ้าเรามาช่วยกันเสียสละคนละ1 บาท คนไทย70 ล้านคน ก็70 ล้านบาท ถ้าเสียสละคนละ100 บาท ก็จะมากถึง 7,000 ล้านบาท ถ้าคนทั้งประเทศ ร่วมกันช่วยโรงพยาบาล ด้วยการเสียสละเนี่ยวันละ1 บาท ทุกๆคนนะ1 วันช่วย1อำเภอ1 ปี365 วัน ก็จะช่วยได้ตั้ง365อำเภอ ประเทศไทย มี878อำเภอ เพียง2 ปีเศษนะก็จะครบทั้งประเทศ ถ้าประเทศชาติเราจะสงบร่มเย็นเป็นสุข ต้องเอาธรรมะเป็นใหญ่ เอาธรรมะเป็นที่ตั้งในการปกครองในการอยู่ร่วมกัน ประเทศชาติจึงจะสงบสุข ดังพระราชนิพนธ์ของรัชกาลรัชกาลที่ 6 ที่ว่า เมืองใดไม่มีทหารหาญเมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพาลาเมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศ เมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไร้ศิลปะโสพล เมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมส่องอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่นอน ที่ประเทศชาติมีปัญหา ก็เพราะว่าไม่เอาธรรมะเป็นใหญ่ ไม่เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง ที่มักพูดกันว่าประชาธิปไตย นั่นก็คืออัตตาธิปไตยเพราะมีความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนแล้วก็พวกพ้อง การปกครองที่ถูกต้อง ต้องเป็นธรรมิกะประชาธิปไตย คือประชาธิปไตยที่ประกอบด้วยธรรม ทุกคนต้องพากันเข้าใจอย่างนี้ เพราะว่ามนุษย์เราคือผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่ไหน พระนิพพานอยู่ที่ใจของเรามีความเห็นถูกต้อง มีความเข้าใจถูกต้อง ปฏิบัติให้ถูกต้อง เรามาเสียสละกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีก็เพื่อมุ่งมรรคผลพระนิพพาน การที่จะเสริมสร้างความสามัคคี ต้องอาศัยหลักธรรมอย่างหนึ่งก็คือสาราณียธรรม คือธรรมที่เป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน รักใคร่กลมเกลียวเคารพนับถือสงเคราะห์ช่วยเหลืออาทร มีความพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นเอกภาพ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นธรรมที่ทำให้ทุกคนนึกถึงกันและกันด้วยความชื่นชมยินดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อนร่วมชุมชนตลอดจนเพื่อนร่วมชาติ จะเกิดเป็นความสัมพันธ์อันดีเป็นความสามัคคี มีทั้งหมด6ประการ ประการแรก เมตตากายกรรม คือทำอะไรต้องทำด้วยความเมตตาต่อกัน กระทำสิ่งใด ต้องทำด้วยความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แสดงไมตรีจิตแล้วก็หวังดีต่อมิตรสหายต่อเพื่อนร่วมงานต่อบุคคลรอบข้าง โดยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆด้วยความเต็มอกเต็มใจ พร้อมกันประพฤติตนอย่างสุภาพสม่ำเสมอ ให้ความเคารพแล้วก็จริงใจต่อกับผู้อื่น แม้ในยามต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักสัมมาคารวะ ทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องต่อกันเสมอ ประการที่สองเมตตาวจีกรรม คือพูดอะไรก็พูดกันด้วยความเมตตา ด้วยความปรารถนาดีต่อกัน พูดให้กำลังใจกัน ในยามที่มีใครต้องพบกับความทุกข์ความผิดหวัง ไม่พูดจาซ้ำเติม ไม่นินทาว่าร้าย ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง พูดแต่ในสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ประการที่สามเมตตามโนกรรม คิดอะไรก็คิดต่อกันด้วยเมตตา คิดสิ่งใดก็คิด ในสิ่งที่ดี คิดด้วยความปรารถนาดีต่อกัน รักแล้วก็เมตตาต่อกัน ไม่อิจฉาริษยาไม่คิดอคติไม่พยาบาท ไม่โกรธแค้นเคืองกัน รู้จักให้โอกาสให้อภัยต่อกันและกันเสมอ ความสามัคคีประกอบด้วยเมตตาเป็นพื้นฐานของการพูดแล้วก็ของการคิดแล้วก็การกระทำประการที่สี่ สาธารณโภคี คือแบ่งปันสิ่งที่ตนได้มา โดยชอบให้แก่กันและกัน รู้จักแบ่งปันผลประโยชน์ด้วยความยุติธรรม เป็นการกระจายผลประโยชน์อย่างเท่าเทียม ซึ่งถ้าหากทำได้เนี่ยประชาชนจะเกิดความรักความสามัคคีความหวงแหนปกป้องพิทักษ์คุ้มครองผลประโยชน์ของส่วนรวม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่เอารัดเอาเปรียบมีความเสมอภาคกัน การแบ่งปันลาภพระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าสาธารณโภคี หมายถึงทรัพย์สิ่งของที่ใช้อุปโภคบริโภคอย่างใดอย่างหนึ่ง สาธารณะก็คือเปิดให้เป็นส่วนรวมกับคนหมู่มาก แบ่งปันโดยความเสมอภาคไม่เก็บไว้คนเดียว เฉพาะตนคนเดียว ถ้าทำได้ดังนี้ก็จะเป็นเหตุให้มีความรักมีความระลึกถึงกันเคารพกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทไม่แย่งชิงกันไม่คดโกงกัน ประการที่ห้า ศีลสามัญญตา คือมีศีล มีความประพฤติเสมอกันโดยศีลคือทุกคนในสังคมเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการรักษาศีลที่เท่าเทียมกันเช่นศีลห้า ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดแล้วก็เท่าเทียมกัน ภายใต้กฎหมายเดียวกันผู้ใดทำผิดก็ต้องรับโทษ จะทำให้สังคมสงบสุข ประชากรในประเทศ ไม่ว่าจะมีความคิดเห็นต่างกันอย่างไร ก็คิดได้ แต่จะต้องอยู่ในกรอบของศีล การใช้สิทธิเสรีภาพนั้น ใช้ได้แต่ต้องอยู่ในกรอบของศีลห้า ถ้าอยู่ในกรอบแล้วก็จะไม่มีวันล่วงละเมิดชีวิตและก็ทรัพย์สินของผู้อื่น นอกจากจะมีศีลตามศาสนาที่ตนเคารพนับถือแล้ว ก็ต้องมีความเคารพในระเบียบในกฎหมายของประเทศนั้นๆของสังคมของที่ทำงานของประเทศชาติที่ตนอยู่ ประการสุดท้ายประการที่6คือทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นเสมอกัน หมายความว่า มีความเห็นเป็นอย่างเดียวกัน คิดในสิ่งที่ตรงกัน ปรับมุมมองให้ตรงกัน โดยไม่ยึดหลักความเห็นส่วนตัวเป็นหลักโดยเอาอัตตาธิปไตย ที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตามอารมณ์ตัวเอง ตามความเข้าใจของตัวเองตามความรู้สึกของตัวเอง ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเลย ที่ใดก็ตาม ถ้าหากมีความสมัครสมานสามัคคี มีความพร้อมเพรียงกันทุกคน ที่แห่งนั้นย่อมมีความสุข แล้วก็การประพฤติธรรมการใช้ชีวิตร่วมกันของแต่ละสถานที่ ทุกๆที่ที่มีความสามัคคีกันย่อมได้รับผลแห่งการปฏิบัติที่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ถึงความสุขเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุขาสังคสะสามัคคี สมัคคานันจนุคโหสมัคครโตธัมมัตโถ โยคะเขมานะทังสติ ซึ่งหมายความว่าความสามัคคีแห่งหมู่คณะ นำความสุขมาให้การสนับสนุนผู้ที่สามัคคีกัน ก็นำความสุขมาให้ ผู้ที่ยินดีในหมู่คนผู้ที่สามัคคีกัน มั่นคงในธรรม ย่อมไม่เสื่อมไปจาก ธรรมอันเกษมจากโยคะ คือพระนิพพาน เงินเป็นมูลค่า700กว่าล้านบาท ที่พวกเราร่วมกันสร้างโรงพยาบาลสร้างอาคารแห่งนี้ ก็ได้มาอย่างไม่ยากลำบาก เพราะว่าสาธุชนทั้งหลาย ทุกคนเนี่ยเป็นผู้เสียสละ สมัครสมานสามัคคีทำความดีร่วมกัน โรงพยาบาลนั้นเป็นของส่วนรวม เป็นของมหาชน ไม่ได้แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรือซิก ทุกคนเมื่อถึงคราวเจ็บป่วยเจ็บไข้ไม่สบาย ก็ต้องใช้โรงพยาบาลด้วยกันทั้งนั้น พวกเราจึงต้องพากันมาเสียสละ เพราะว่าการเสียสละเพื่อมวลมนุษย์นั้น เป็นความเสียสละอันยิ่งใหญ่ พระนิพพาน อันเป็นจุดหมายปลายทางสูงสุดของพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาหรือนิกายใดๆ จะเป็นคามวาสีอรัญญวาสี วัดบ้านวัดป่า ก็ต้องเคารพรักในพระธรรมวินัยของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวกันนี้ เพราะความเป็นจริงลึกๆแล้วนั้น พระพุทธศาสนาไม่ได้มีสายเหนือไม่ได้มีสายใต้ ไม่ได้มีเถรวาทหินยานไม่ได้มีมหายานไม่ได้มีวัชรยาน ไม่มีธรรมยุตไม่มีมหานิกาย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นแต่เพียงสมมุติ มีแต่สายของพระพุทธเจ้าสายเดียวเท่านั้น เพราะว่าผู้ใด ลงมือประพฤติปฏิบัติ ตามเส้นทางอันประเสริฐที่ประกอบด้วยองค์8ก็ย่อมดับทุกข์ถึงความพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานด้วยกันทุกๆคนในสังสารวัฏนี้เนี่ย มีโรคกายโรคใจอยู่มากมาย กายก็เป็นรังของโรคอยู่แล้ว หากยังเพิ่มโรคใจด้วยการคิดไม่ดีเข้าไปอีก โรคก็ยิ่งหนักหนาสาหัสเข้า ในทางการแพทย์ มีการค้นพบว่า ร่างกายของคนแต่ละคนเนี่ย ล้วนมีโรคฝังติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด หลังจากคลอดแล้ว โรคเหล่านี้ก็รอวันที่จะปะทุขึ้นมา มีทั้งโรคเกิดจากตับจากไต จากอวัยวะภายในจากอวัยวะภายนอก ยิ่งการแพทย์ ก้าวหน้า มากขึ้นเท่าไหร่นะ ก็ยิ่งค้นพบว่า โรคร้ายเหล่านี้ มันฝังตัวลึกอยู่ในรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ที่เรียกว่า DNA RNA ถ้าเจ้าตัวไม่ระมัดระวัง โรคร้ายที่ฝังตัวอยู่ก็จะปะทุขึ้นมาได้ง่าย อาจทำให้ร่างกายพิการหรือว่าถึงแก่ชีวิตได้ ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ได้ทรงค้นพบว่า โรคทางกายที่ว่าหนักหนาสาหัส ก็ยังไม่ร้ายกาจ ยังมีโรคอีกชนิดหนึ่งที่มันฝังอยู่ในใจ แต่ วิทยาการทางการแพทย์มองไม่เห็น เรียกว่าโรคกิเลส กิเลสเป็นโรคร้าย ฝังอยู่ในใจ คอยบีบคั้นให้มนุษย์คิดชั่วพูดชั่ว ทำชั่ว แล้วผลของความชั่วที่ทำไว้ก็ไม่ได้หายไปไหน มันได้กลายมาเป็นมารร้ายย้อนกลับมา ตามจองล้างจองผลาญเราข้ามภพข้ามชาติ ให้เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสในอนาคต เด็กเมื่อแรกเกิดดูเหมือนบริสุทธิ์ไร้เดียงสา แต่จริงๆแล้วก็มีเชื้อกิเลสติดอยู่ในใจทุกคน รอเวลากำเริบเมื่อพบเหยื่อของโลก เหยื่อของโลกที่มันเป็นตัวล่อก็คือกามคุณห้า รูปก็สวยที่สุดเสียงก็ไพเราะที่สุด กลิ่นรสสัมผัสก็อ่อนนุ่มที่สุดมันยินดีพอใจมันน่าปรารถนาน่าใคร่ น่าหลงเป็นเหยื่อของโลกอันนี้คือวงจรของกฎแห่งกรรมที่มีอยู่ประจำโลก โดยมีกิเลสในใจแต่ละคนเนี่ยเป็นตัวบีบคั้น ให้ผู้นั้นติดอยู่ในวงจร โรคของใจมาจากกิเลสที่มีอยู่ในใจของมนุษย์เนี่ยมีอยู่3ตระกูลใหญ่ๆด้วยกัน ตระกูลแรกคือตระกูลโลภะ คือกิเลสที่ทำให้ใจเรา ทำให้ความคิดของผู้นั้นทำให้การกระทำของผู้นั้นเนี่ยมากไปด้วยความโลภ มากไปด้วยความอยากได้ของผู้อื่น พอโลภแล้วพอคิดอยากได้แล้ว หากไม่ได้มาก็ต้องขโมย ต้องหลอกลวง ต้องฉ้อโกงต้องคอร์รัปชันเป็นต้น ตระกูลที่สองคือโทสะ คือกิเลสที่หากกำเริบขึ้นมาแล้วย่อมทำให้ใจของผู้นั้น คิดทำลายคนอื่นให้เสียหายย่อยยับ เช่นเมื่อไม่ชอบใครขึ้นมาก็คิดต่อยตีเขาให้ยับเยินจนกระทั่งอาจคิด ฆ่ากันได้ คิดทำลายทรัพย์สิน ทำลายเผ่าพงศ์ตระกูลของผู้นั้นได้ ตระกูลที่สามก็คือโมหะ กิเลสที่มันหากกำเริบขึ้นมาแล้วย่อมทำให้ใจของผู้นั้น ลุ่มหลงในสิ่งผิด ก็คิดว่าถูก ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วไม่รู้จักบุญคุณ คิดอะไรก็คิดอย่างโง่ๆไม่มีความรอบคอบ เช่นคิดอิจฉาตาร้อนเขาบ้าง คิดลุ่มหลงว่าตัวเองเป็นผู้เหนือกว่าคนอื่นบ้างเป็นต้น โลกกิเลสทั้งสามตระกูลนี้นะล้วนหมักดองห่อหุ้มเอิบอาบ แช่อิ่มบีบคั้น บังคับกัดกร่อนอยู่ในใจของมนุษย์ ให้คิดให้พูดให้ทำแต่ในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ จนกระทั่งผู้นั้นคุ้นเคยต่อความชั่วทั้งหลาย ในที่สุดก็กลายเป็นนิสัยไม่ดีติดตัว แต่ละคนทำความชั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นอุปนิสัย เป็นเหตุให้ต้องจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์นับภพนับชาติมิถ้วน เหมือนกับคำสอนของหลวงปู่ชาที่ว่า จงระวังความคิดของเธอ เพราะความคิดของเธอจะกลายเป็นพฤติกรรมของเธอ จงระวังพฤติกรรมของเธอ เพราะ พฤติกรรมของเธอจะกลายเป็นความเคยชินของเธอ จงระวังความเคยชินของเธอ เพราะความเคยชินของเธอจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ จงระวังอุปนิสัยของเธอ เพราะอุปนิสัยของเธอจะกำหนดชะตากรรมของเธอชั่วชีวิต ปัญหาทุกอย่างต้องแก้ที่ใจ กายวาจาก็จะหมดปัญหาไปด้วย หากเราทำตามใจตัวเองตามอารมณ์ตัวเองตามความรู้สึกของตัวเองเป็นการฆ่าตัวตาย ตายจากกุศล ตายจากความดี ตายจากความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ที่มีใจสูง คำว่ามนุษย์นี้เนี่ยแปลว่าผู้มีใจสูงมาจากคำว่ามณะที่แปลว่าใจกับคำว่าอุตสาหที่แปลว่าสูงมารวมกันจึงเรียกว่ามนุษย์ ถ้าหากทำตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกเนี่ยเป็นได้แค่เพียงคนเพราะยังยุ่งเหยิง ยังหมกมุ่นอยู่กับความไม่ดีทั้งหลาย เหมือนที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้ประพันธ์เอาไว้ว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน หากใจต่ำก็เป็นได้แค่เพียงคน ไม่สมกับที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบใครมีครบจึงควรเรียกมนุษย์สาเพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปีดาคืนวันสุขสันต์จริงใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าจึงควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิด ทำผิดจิตประวิงแต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนเร่งขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายกับที่ตนได้เกิดมา เพราะฉะนั้น เราจึงต้องยกจิตยกใจให้สูงส่ง ด้วยการเอาธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะเป็นใหญ่ เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง เรียกว่าเป็นธรรมาธิปไตย เดินตามรอยพระมงคลบาทของพระบรมศาสดา เดินตามรอยพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9ด้วยประการฉนี้ เราก็จะมีใจดีมีใจสบาย คลายทุกข์คลายกังวล เพราะว่าไม่มีความสุขใด ยิ่งไปกว่าการปล่อยวางและการสำรวมตนอยู่ในธรรม ชีวิตของเราจึงจะเป็นชีวิตที่ไม่สูญเปล่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพานอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝากคติธรรมเอาไว้ว่า ชีวิต ทุกคนย่อมแปรผัน สิ่งสำคัญอย่าประมาท สิ่งผิดพลาดเป็นบทเรียนสิ่งภาคเพียรย่อมมีผล สิ่งช่วยตนคือปัญญา สิ่งบูชาคือบุญคุณ ผู้ค้ำจุนคือพ่อแม่ ผู้เสริมแก้คือครูบาอาจารย์ สิ่งบันดาลคือเงินตรา ยอดปรารถนาคือความสุข สิ่งเรื่องทุกข์คือศีลทาน สิ่งเป็นมารคือความชั่ว พาเมามัวคือความอยาก พาลำบากคือเกียจคร้าน ใจเบิกบานคือไม่มีหนี้ พาป่นปี้คืออบายมุขพาให้สุขคือธรรมะ ยังไม่หมดภาระคือยังไม่ตาย เลิกวุ่นวายคือได้พระนิพพาน ขอกราบอนุโมทนากับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ขออนุโมทนากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ข้าราชการทหารตำรวจแพทย์พยาบาลพ่อค้าประชาชน คณะศรัทธาสาธุชนผู้มีใจดีใจสบายทั้งหลาย ที่ได้พร้อมเพรียงกันร่วมทำบุญอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา พร้อมทั้งทอดผ้าป่า ในวันนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐานใจ ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ด้วยอำนาจแห่งพระสัมมาสัมพุทธะ ขอทุกท่านจงชำนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมอันเรืองรองอย่าได้พ้องพานหมู่ศัตรูมาร ด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกสถาน อันตรายใดๆไม่แผ่วพาน พระสัทธรรมอภิบาล ถึงมรรคผลพระนิพพานทุกท่านเทอญ